ทีมงานเรามานะครับ
เออ
เยอะหลายจองก็สวัสดีครับอาจารย์ประยงสวัสดีครับสวัสดีครับผมอาจารย์
อ่าสวัสดีครับเออขอให้ลูกหลานที่มาก็ ในความที่ผิดพลาดมันก็มีบางบางเวลาธรรมดาเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดานะอาจารย์เนาะครับอ่า
อืมมันเป็นเรื่องธรรมดาบางทีเขาได้บางทีทางนี้พลาดครับครับเออก็ขอให้บุญบารมีงวดนี้ ให้ได้ ไม่สองก็สามเลย
ครับ
วันนี้เออ ได้เลขหนึ่งนั่ง สวดแล้วก็นั่งอธิษฐานว่าเออให้ได้เถอะสักงวดหนึ่งเถอะ แต่มัน มีที่ไปที่มาก็คือ มันก็เคยพูดบอกลูกหลานนั่นแหละ มันก็เป็นธรรมดาช่วงโชคลาภเหมือนกับเราทำบุญไต่บาตรเนาะ อืมเราไม่ได้ใส่ทุกวันมันก็มันก็ไม่มีบุญที่จะดึงเข้า อืมถ้าเราได้ใส่ทุกวันมันก็มีบุญดึงเข้า พอดี ช่วงนี้ มันมีโรคโควิดมาก็เลยมันขัดสนทุกอย่าง เออเงินทองก็ไม่ค่อยมีขัด ทุกคนเลยมีคนไกลมาก็มีแต่ขัดทุกคนเขาสารก็เอามาให้ให้เขาเป็นคนถวายเองเลย
โอ้วันนี้มี อืมให้เขาเจ้าของเขา
ขอให้เฮงๆนะ
นะครับมีข้าวสารมาด้วยเนาะ
จ้า
ใช่
แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อยอาจารย์
นิดๆหน่อยๆค่ะอาจารย์
ให้น้ำอะไรน้ำมาลูก
เนาะ
น้ำดื่มมีไหมไม่ได้มาไหมจากทีมงานทุกๆคนที่มาหาอาจารย์ในวันนี้ก็ มันมี โชคลาภที่ได้มาเมื่อวาน ก็เลยโปรดให้เขาไปแล้วคนสองคนแต่ว่าเลขมันก็ยังอยู่ที่ ที่พวกเจ้ามาวันนี้ก็จะได้เลย แต่สมุดมาไหมมีสมุดจะเขียนให้
เป็นเป็นเป็นฟันหรือเป็นอะไรกันเป็นเลขฝันหรือเลขอะไรครับ
เป็นเลขฝันแล้วก็
ฝันยังไงกันเราเราฟังก่อนเนาะแล้วก็เขียนตัวเลขเนาะครับ
อ๋อ ฝันว่ามีคนมาหาแล้วก็เขาบอกว่าอาจารย์มีได้ตัวอะไรบ้าง เออได้อยู่ มันมีเจ็ด แล้วก็ สาม แล้วก็ห้าว่างี้ แล้วแล้วอาจารย์จะว่ายังไงก็เลยว่า เจ็ดห้าสาม และอีกอย่างหนึ่งก็มันเหมือนสี่เพราะว่ากินว่างี้นะ
ครับ
ก็คิดว่าสี่ห้าสามไปด้วยได้ไหม ได้สิถ้าอาจารย์ว่าอย่างนั้น อาจารย์ว่ากินมีสี่ก็ใส่ไปเลยเจ็ดห้าสามกับสี่ห้าสาม เลขเก่าหนาด้วยนะ
อ๋อ
เลขเก่าวันนี้มีด้วย ไม่สี่เจ็ดห้าก็ห้าสี่เจ็ดนี่แหละ
อันนี้คือปู่มาบอกปู่เป็นปู่
อ่าเป็นปูมาบอก
ปู่ปู่อะไรครับมาบอกครับ
ปูศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธ
อืมปู่นาคปู่พญานาคอ๋อ
อ่านั่นแหละ ปูพญานาค
เอางวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ก็เฉียดเลยนะก็ถูกอยู่นะเนาะ
ถูกที่เออแต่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 ให้ก่อนไม่ได้ไม่ให้พวกทีมงานคนนี้ใช่ไหม
เข้าอยู่
ให้แต่ทีมงานพวกไอ้ไอ้ไอ้บ้านบ้านกลัน
อ๋อมาทีหลัง
เออทีมงานบ้านกลันให้สองเจ็ดสองกับห้าเก้า
อืม
พอดีเลยว่าจะแยกให้อยู่ว่าจะแยกกับเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับเจ็ดวันนี้แหละแต่พอดีก็ว่ายังไม่แยกหรอกให้ให้ผู้ทีมงานแยกให้พวกเขาไปว่างี้นะ
จ้ะ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครจะเป็น คนที่จะดวงดีให้เขาแยกเอาเอง พอดีไอ้ทีมงานมาเนี่ย เขาว่า ถ้าแยกให้ก็ได้มันเยอะก็ช่างเขาถ้าเขาจะใส่ก็ใส่เขาไม่ใส่ก็แล้วแต่
อืมอืม
เออพอดีก็เลยไม่ได้แยกหมดแต่ใส่ไอ้ห้าสี่หนึ่งนะ
จ้ะ
ครับ
แล้วกับแปดสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่ง
เออ นั่นแหละเออก็เลย
กับห้าเก้า
เออกับห้าเก้าก็เลยลืมไปว่างี้
ครับไม่เป็นไร
พอดีเขาเออพอดีเขาว่าเออแค่นี้ก็เยอะแล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้อาจารย์แต่งวดนี้ได้ เจ็ดห้าสามกับ สี่ห้าสาม
ให้อาจารย์เขียนให้เลย
อาจารย์อาจารย์เขียนดีกว่า
อืมนั่นแหละ
จะเลขอะไรเขียน
เนาะจะได้จำอ่า
แต่พอดีมันมีไอ้เลขเก่ามาด้วย
จ้ะ
อืม
ไม่สี่เจ็ดห้าก็ห้าสี่เจ็ดนะ
อาจารย์
ค่ะ
อืมเลข ว่ามันมีเลขเก่ามาด้วยอืมเพราะ ท่านบอกว่า ยังอยู่เจ็ดนะยังอยู่ห้านะอืมแต่มันจะมายังไงก็ใส่ไปด้วย
อืม จ้ะ
นี่ครับ
อืม
โอ้ สี่ สี่ห้าสามเลขเก่านะ
อ่า นั่นแหละอ่ะ เลขเก่าอันนี้ก็เลขเก่านะเจ็ดห้าสามก็ไอ้สี่เจ็ดห้าเนี่ยก็เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เลขเก่าไปด้วยเนาะ
อาจารย์เอาหมดเลยครับเลขไหนที่ว่าน่าจะมาอาจารย์
เออนั่นแหละ ใช่เลขเก่าไปด้วยแต่แต่ใช่กลับกันนะ
ครับ
จ้ะ
อืมใช่ อย่างนี้ แต่เขาจะใส่ยังไงก็เรื่องเรื่องเขาจะแยกเนาะ
จ้ะ
อืม อ่ะตรงนี้ด้วยเลย หกนั่นนี่
ครับ
อืม
ใครจะซื้อสองตัวก็ไปตัดเอานะครับเนาะ
อืมไปตัดเอาเนาะ
ให้ก็ตัดเอา
อืมตัดเอา
อืม
เนาะ
ไม่แยกให้ดีกว่า นะ
อาจารย์
ครับครับ
แยกแยก
แยกให้ดีกว่าเนาะ
แยกให้ดีกว่า
ให้
เออ
อาจารย์
ก็ได้ครับ
เพื่อลูกศิษย์มันแยกไม่ถูกทางไง
ครับ
อืมบางทีคนหนึ่งแยกไปทางหนึ่ง
บางทีก็ให้ เอฟ ซี เขาตัดเอาง่ายๆครับ
ใช่อืม
ครับผม
อ่ะ นี่แยกให้เรียบร้อยเลย
อันนี้เรียบร้อยเลย
ให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วตรงนี้อีก
สองร้อย
อ่ะการที่ไปที่มา อ่าตกสงสัยจะออกแล้วเนี่ย
ออกแน่นอน
ออกเลขล่างค่ะ
เลขล่างตก ปากกาตกเนี่ยออกแน่นอนแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละออกแน่นอน
ครับ
คือที่ไปที่มาฝันว่า มีคนเอาของมาให้
ครับ
ครับ
เออก็เลยได้กินได้กินก็ เลยตีว่ากินก็เป็นเลขสี่ภาษาเขมรเราเนาะ อ่าภาษาสี่ทีนี้ก็ภาษาไทยก็ที่เราได้จับนะจับกินก็เลย แยกเป็นสามตัวเจ็ดห้าสามกับสี่ห้าสามเออ แล้วก็ ก็เลยมีสี่ห้าเจ็ดในเลขเก่า แล้วกับหกศูนย์เจ็ดนี่ก็เลขใหม่
ครับ
ก็เลยแยกเป็นสองตัวให้ สองตัวให้ก็มีห้าสามสามห้าห้า สี่สี่ห้าเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดหกหกเจ็ด
อาจารย์ขับให้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะ
ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยครับ
ทั้งแยกให้แล้วก็ทั้งให้สามตัวแต่ส่วน
อ๋อตอนนี้สามตัวบ่อาจารย์
เออนี่สามตัว
สามตัวก็มีสามหางเนาะ
เออเนี่ยมี
สี่
สี่
เออมีมีสี่ห้าสามกับเจ็ดห้าสามแล้วก็สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้า
สี่ห้าเจ็ดคือเลขเก่ามันจะมาสี่ สี่เจ็ดห้าเนาะ
ครับ
พอดีเรา คิดว่าถ้ามันจะมาตัวเก่ามันจะมาอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ตรงเกินไปก็เป็นอย่างนี้ถ้าสามตัวนะ
ครับ
อืมแต่ถ้าแยกให้ก็คือแยกให้อย่างนี้แล้วอืม
อาจารย์ดูดูส่งวันนี้นะฮะที่อาจารย์แยกให้นะ
เออ นั่นแหละนี่ไอ้ที่แยกให้ก็แยกให้อย่างนี้แล้วก็สี่ห้าห้าสี่เจ็ดสามสามเจ็ด
ครับอืม
เออสี่สาม โอ้ยยังอยู่สี่สามเนาะ
ครับ
เอออ่ะนี่นี่ยังแยกอันนี้ไม่หมดอ่ะแยกอีกไหม
ครับ อาจารย์แยกอีกก็ได้จ้ะ
อืมจะแยกให้อีก ใส่ตรงนี้เนาะ
หนักน้อยจัง
ตรงไหนวะ
สมุดน้อยไปนะ อืมสมุดเล็กบ่เอาใหม่ไหม
เอาสูตรเล็กไหมเนี่ย
เอาตอนนี้ก็ได้กันเพราะว่ามันมันมันจะได้ไม่สับสน
ฮะ นะเออเออ
จ้ะเอาต่อกันก็ได้เดี๋ยวค่อยเขียนใส่ใหม่ก็ได้
เดี๋ยวค่อยเคียงใหม่เนาะ
จ้ะเปิดเล็กๆเปิดเลยได้จ้ะไม่เป็นไร
ไอ้ก็ว่าตัว อืมก็ว่าตัวก่อนมันกินใหญ่
อ่าจ้ะ
อ่ะ
สมุดเล็กเกิน
อืม
จ้ะ
อ่ะจะมาตรงนี้อีกแล้ว <laughs> จะมาตรงนี้อีกแล้วไม่ไม่ท้ายก็ล่าง
อ่าเลข อ่าเลขชอบ
เออเลยชอบ
เขียนเขียนไปเองใช่ไหมเนี่ย
สี่สี่
ไปเอง
อ่า
มันจะมาตัวนี้อย่างนี้น่ะเออมันจะมาตัวนี้
อ๋อ
เออ
อ๋อสี่สามสามสี่นะนะ
เออนั่นแหละเออก็เลยเอา อ่ะ อ่ะ เอ๊ะมันจะไปตัวนี้เหมือนเดิมนะ ก็เลย ก็ว่าเออเอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้ไป อืมมันมีเจ็ดห้าสาม อ่า เจ็ดห้าสาม แล้วก็สี่ห้าสาม แล้วก็ สี่ห้าเจ็ดแล้วก็หกศูนย์เจ็ดพอดีแยกให้เป็นสามห้าห้าสาม สามสี่สี่สามสี่ห้าห้าสี่เจ็ดสามเอ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ด
ก็เลขจะคล้ายกันแค่แยกให้เฉยๆเนาะจ้ะ
เออแค่แยกให้
แค่แยกให้เฉย
คือแยกให้ให้มัน ให้ให้ลูกหลานหรือใน จากทีมงานก็บอกไปเนาะเพื่อเพื่อลูกหลานไม่แยกไม่ แยกไม่ครบไงก็เลยปู่อยากแยกให้
ๆครับ
อืมเหมือนงวดที่แล้วถ้าปู่แยกให้เนี่ยคือปู่ให้คน เออบ้านกะลัน เออให้สองเจ็ดสองกับห้าเก้าปู่ก็เลยว่าจะแยกให้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืมพอดีพอดีวันนั้นเรามาทำพิธีเลยเนาะ
อืมแล้วก็ เออพอดีว่าทำพิธีด้วยก็เลยเลยลืมไปตัวก่อนนะ
นะ ตัวก่อนอืมจ้ะ
เออ ก็เลยให้แต่ตัวแปดสี่เออเนี่ยแปดสี่หนึ่งเนาะกับห้าสี่หนึ่งก็เลยลืมแยกไอ้สองตัวที่ให้เขาไปสองไม่งั้นได้สองตัวไปแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ทั้งบนล่างเลยแหละ
จ้ะ
อืม
อืม
งวดที่แล้วพอดีหมดแต่ทำพิธีมันมันนานเนาะ
ครับ
ต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยหมดแต่กินข้าวไป
เลข เยอะก็ไม่เป็นไรได้บุญเยอะ
เออได้บุญเยอะแต่
ได้ทำพิธี
คนบ้านกลานไม่รู้ไม่รู้เขาจะแยก
อืม
ให้กับคนทางนู้นหรือเปล่าก็ก็บอกว่าเออ ทำ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้เขาแยกของเขาเองนี่นะ
จ้ะ
ครับงวดนี้ในอาจารย์มั่นใจมากน้อยแค่ไหนงวดนี้ในฝันเนี่ย
งวดนี้ฝันนะ
ครับมั่นใจไหมครับเนี่ย
มั่นใจตัวนี้ กับตัวนี้
อาจารย์วงเล็บให้หน่อยนะฮะที่มั่นใจวงกลมมันที่อาจารย์ชอบมั่นใจ
นั่นแหละนี่มั่นใจตัวนี้
ครับ
อ่ะ
เปิดใหม่ก็ได้ค่ะอาจารย์
มันไม่ออก ไอ้ที่มันตกที่ติดดินมั้ง
อืม
เออ อืม
ครับ
อืมที่ที่มั่นใจนะ
ด้านนี้ก็ได้
สามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
อาจารย์มั่นใจสามตัว
มั่นใจสามตัวสี่ห้าสาม
กับ
และกับศูนย์หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
อ่าสี่ห้าสามหกศูนย์เจ็ดนี้มั่นใจ
ครับแล้วก็สองตัวอาจารย์มั่นใจตัวไหนครับ
อืม สองตัวก็ มั่นใจตัวนี้นะ
อาจารย์ด้านนี้ก็ได้ติดดีอันใหญ่ด้าน
อ่ะแยกเลยเนาะ
ครับผม อืม
นี่แหละ
มั่นใจแยกให้ชัดเจนเลยอ่ะ
อืม นั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรอง
มองเห็นตัวเลขแล้วนะ
เห็นอยู่
ครับอ่ะ
หกเจ็ดกับเจ็ดหก
อ่า เจ็ดหกเจ็ด
ตัวรองใช่ไหมอาจารย์
ตัวรอง
ตัวรองเออ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวเด่น
ตัวเด่น
อ๋อ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวเด่นสองตัวแล้วก็ตัวรองก็หกเจ็ดเจ็ดหก
ค่ะ
แต่สามตัว มั่นใจสี่ห้าสามกับ หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
อ่าที่มั่นใจที่สุด
จ้ะ
ครับ
อ่าก็เลยอยากให้ทีมงานนี้ บอกเขาให้เห็นทุกตัวคืออยากให้เลย
จ้ะ
เออ
แบ่งปัน เอฟ ซี ทุกคนให้ได้ดูอยู่เนาะทั่วประเทศ
เออ อะไรเออให้ทีมงาน เอฟ ซี และให้ทีมงานทุกๆทีมงาน
จ้ะ
เออให้ให้ได้ สี่ห้าสามกับเจ็ดห้าสามกับสี่ห้าเจ็ดกับหกศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสามสามห้า สี่ห้าห้าสี่เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดหกหกเจ็ดแล้วก็สี่สามสามสี่ด้วยนะ
จ้ะ
นี่แหละแยกเป็นสองตัวให้แล้วแต่งวดนี้ไม่มีพลาดแน่นอนเพราะว่ามันมันแยกหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
เออแยกหมดทุกตัวเลย มันฉวัดเฉวียง ไขว่หากันหมดแล้วไม่ไม่ไม่มีทางไหนหลุดคือไขว่หากันหมดทุกอย่าง
คือปูลงมาเลยนะฝัน
เออปูลงมาเลยปูลงมาฝันว่าเออ มีคนมาหาก็เอาทำไมเอาของมาให้กิน อืมก็เลยว่าเออภาษาเขมรก็ว่าสี่
สี่
เออแล้วภาษาไทยว่าได้จับ
กินจ้ะ
อืม
เออก็เลยเอากูเอาสี่ห้าสามไปกูว่างี้
อ๋อฝันก็คือตอนนี้ยังไม่ได้กินตอนนี้ได้กินตอนตอนเอามาใช่ไหมครับตอนนี้ตอน
ใช่เออฝันว่าได้
อ๋อ
ฝันว่าเขาเอามาได้กินแล้วว่าเอ้
โอ้
เราจะเอาเจ็ดห้าสามเออจับก็เจ็ดอยู่ใช่ไหม เออแล้วกินไงภาษาเขมรเราก็บวกภาษาเขมร
กิน สี่
เออเป็นสี่ห้าสามไปด้วย พอดีไอ้ ทาง ใจตัวเองบอกว่าถ้าเขามางวดนี้ จะให้ตัวนี้กับตัวนี้ด้วย
อืม
เออ เพราะมันมันมั่นใจตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยว่า มันมีตัวนี้เป็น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 ตัวรองจากตัวนี้ ที่มั่นใจ แต่เจ็ดห้าสามก็คือเราคิดว่าภาษาไทยเป็นจับเนาะ
จับเจ็ด
เออก็เลยเป็นเจ็ดห้าสาม
ครับ
แต่แต่ใจหนึ่งเรามั่นใจภาษาเขมรคือสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
เออนั่นแหละเลยเขียนไปสี่ห้าสาม
จ้ะอ่ะมาตอนนี้เลยอาจารย์ปลุกเสกเลยครับตอนนี้
อ่าอ่ะ เอออ่ะ
ปลุกเสกให้เลยอาจารย์อ่ะให้อยู่เด้องวดนี้เนาะอย่าไปไหน
วันนี้อย่าวิ่งอย่าวิ่งไปไหนวันนี้อย่าคลอนไปไหนนะ
ครับ
อ่ะ เอาไอ้ส่วนมัดคาถาไว้สิปัจจัยมัดไว้
อืม
สักใบสองใบ
อ่าเดี๋ยว
อืมเป็นทุน
เติม
ปัจจัยที่สมัยโวกิชิงนนตับปโกกิเนสิไอ้วากราชัดสัมสมมวยกันลาสิกิให้เรา สี่ห้าสามตรงตีหาโวจิเราวัตนาสัสสิวังตะไรเจ็ดห้าสามส่งสิ่งและโกนสิ เลขเก่าก็คือสี่ห้าเจ็ด ตรงหาโวยขีดเช้าสินาโรรี หกศูนย์เจ็ดเอ็งตัวหายตัวเกียหางสียังสี่สี่ ยูสมีอะไรต่างๆสรนังตัว เลขห้าสามสามห้าสี่ห้าห้าสี่ แล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดส่งสีมันก็ยิงติดเจ็ดสตังเบากาสุดสูง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แยกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดหกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดหกหกเจ็ดมหังวีสี่สามสามสี่องค์ทรงสีสมอมวายพีเกเวสสุณ ยูโมยูณมาโมมา มาอยู่ในมือของลูกหลานทีมงานคนนี้ ให้มี โชคให้มีชัยให้มีโชคให้มีลาภบงหาโพสิมีหังปุสินังหาโพสิณมาโมมา ศรัทธาปัญญาเฉียบแหลมของลูกหลานทีมงานที่มาถ่ายทำ สี่ห้าสาม ตัวเด่น แล้วก็ ตัวรองหกศูนย์เจ็ด ตัวรองป้อหายวิหาเฉียดงอหา สี่ห้าสามตัวเด่นตัวรองหกศูนย์เจ็ดโต๊ะหาวะเจียหาเสีย เอ็งดอตรก็ไว้ชินสี่สาวมหองเจ้าโจเจในหอรสรปียุย ให้อยู่นะให้อยู่นะให้อยู่นะ สิทธิ โมมา โชคลาภเงินตราจงมาในสี่ห้าสาม สิทธิโมมาโชคลาภจงมาจงมาในเลขหกศูนย์เจ็ด นิ่งมามาโมหะชิสาวมามาโมหะชิสาวสี่ห้าสามมาโมหะชิสาวสี่ห้าสาม โมหะชิสาวมีอาเคียหกศูนย์เจ็ดโมมาโมมาสี่ห้าสองเคียงงกิเสียหกศูนย์เจ็ด อีหัวชนะชิสิกอยไว้ชินะฮะสัจิต ว่าให้ทั้งบนล่างทั้งบนล่างทั้งบนล่าง ทั้งเต็งเต็งเต็งโตโตโตตรงห้องไปสมมะ ให้ได้ทั้งตัวทั้งเต็งหัวเขาโให้มาทั้งตัวทั้งเต็งโอสิสบกสิเสีย ไอ้วัฏมนล่างตะอาโอชิสิญญาสระโอสินา อ่ะถ่ายมา
สาธุอาสาธุ
สาธุ
อ่าอ่า
สาธ
สาธุ
แต่
ุ
สาธุจ้ะ
ก็ในวัดใช่ไหมอืม
อ่าถ่ายอ่าชัดชัดอ่า
เออ อันนี้เป็นปัจจัยค่า มัดคาถาเลขไว้เพราะไฮซิงมาใน
ครับ
พันล้านนะเนี่ย
ครับ
เม้งหัวชี่
สาธุสา
พันล้านให้มาเป็นแสนล้านโกดล้านสำหรับทีมงานสำหรับลูกหลานให้ทีมงาน เอฟ ซี เนาะ แล้วก็ทีมงานทุกทีมงานให้ได้มาสามตัวตัว ข้างหน้านี้อืมแล้วก็สองตัวตัวข้างหลังเออสมุดนี้มองไฮเวสนีดังตรงปังโกอะไรสลายเจียวจอเราสับยังไงยังตรงเจ้าสวัสดิ์สพันล้านให้ทุนเดินทางไปเสี่ยงทาย แต่ให้ลูกหลานได้มาเป็นแสนล้านโกดล้าน อ่ะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธ
อืม
ุ
ให้สำลิดผลนะ
สาธุ สาธุท่านอา
จ้ะ
อ่าสำลิดผลอันนี้คือเป็นการ
นะครับอ่ะ
เป็นทุนเดินทาง
ครับอ่ะตัวเลขจารย์ได้เขียนให้แล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะ
ไปเจรจากับทางนู้นเออให้ อืม
เลขประมาณนี้แหละครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ดูนะครับเนาะ
เออประมาณนี้ เออ
งวดก่อนถึงแม้จะ ก็ถือไปเฉียดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเนาะก็ถือว่าอืม
ใช่ งวดก่อนในปู่ลืมไอ้ที่ให้
ครับครับ
ทางบ้านกะลันมัวแต่ ทำพิธี
แคปหน้าจอไว้ดูนะคุณผู้ชม
เออ ไม่งั้นได้ทั้งบนไอ้ได้ทั้งล่างเลยสองตัว เลยว่าเอ๊ะมัวแต่กินแล้วมัวแต่สวดก็เลยลืมไปทางบ้านกะลัน
ตัวเลข เดี๋ยวนะครับสาธุสาธุอ่ะ
แต่บ้านกะลันเขายังไม่มา
ขอบคุณคุณผู้ชมผมสาธุสาธุ
ขอพรอันนี้จงสำเร็จผลขอพรอันนี้จงสำเร็จผล ขอพรอันนี้ให้ทีมงานจงได้ เป็นล้านเป็นโกดเป็นหมื่นเป็นพัน ทีมงานอุตสาห์เดินมาระยะทางก็
สาธุ
จะคิดว่าไม่สำคัญก็สำคัญจิตใจมันปั้นประสงค์อยู่ในโชคลาภให้ลูกทีมงานได้มาหาโชคหาลาภให้กับ ต่างประเทศแล้วก็
ครับ
ในประเทศของเราและต่างประเทศทุกๆประเทศที่ได้เห็น
เนี่ยครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนาะ
เครือข่ายทีมงานเวทไลน์ส่งไปก็ขอให้ได้ ดังใจประสงค์ก็ขอให้ได้ดังใจต้องการก็ขอให้ได้ดังใจ ยึด
สาธุสาธุ
อยากได้ทุนทรัพย์นี้มา
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมอ่ะเฮงๆรวยๆนะครับอ่ะ
หมุนเวียน บริษัททำงานอะไรก็อยากให้ได้ ดังใจหวังแล้วก็ธุรกิจทำงานอะไรก็ให้ได้ดังใจคิดแล้วก็บริษัทอยากได้ทุน